มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆเข้าบ้านนะคะ วันนี้มาหาเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสมาชิกทั้งหมดเข้าบ้าน เขาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี้เราไปไหนไม่รู้ นี่ค่ะ ขึ้นค่ะ นี่คือทาสหมานะคะ คนรักหมา อุ้ยตัวนั้นไม่ไปเหรอ ตัวที่เอาเขาจะไม่ไปเหรอ ตัวนั้นน่ะ เอา นี่ค่ะ เอ๊ะ มาสิ ไปแล้วค่ะ
แม่สิพามันสิงลงโน่นเด้อ
เราก็สิงเนาะ เราก็ระวังอยู่
โอ้โห ตัวนั้นนั่งอยู่บนเบาะ เบาะ VIP
ปิด ปิด โอ้ย น่ารัก
ดูตัวนั้นจะเป็นลูกรัก
เออ
นั่งบนเบาะตรงนั้นเลย
สวยเป็นลูกรัก
หยุด
โอ้ น่ารัก ดูสวย นี่แปลงนี้สวยมาก
จ้า
ร่มแบนบอกว่า
แบนจ้า
ว่ามันจะได้กินเบียร์ก็เติมก่อน ถ้าไปเติมบ้านพ่อมันจะได้กินเบียร์ต่อ แม่แกก็รักของแกนะว่าหกตัวไม่ถือว่าน้อยนะเอ เยอะมากเลยนะ แล้วพวกนางก็เรียกขึ้นรถได้เร็ว แม่บุตรซิ่งมากเลยอะ แกโคตรซิ่งเลย ดูดิ